น้องนักศึกษา2คนอยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกันเป็นเพื่อนรักกันเลยนะ
อืม เป็นเพื่อนรักกัน
ปรากฏว่าคนหนึ่งค่ะเมากัญชาแล้วก็คิดว่าเพื่อนรักตัวเองเนี่ยมายุ่งกับผู้หญิงของตัวเองมายุ่งกับแฟนตัวเองอ่ะ
แล้วแฟนตัวเองอยู่ไหน
ก็อยู่กับตัวเอง
อ่า
แต่ว่า
คืออยู่กัน3 คนเหรอในคอนโด
ไม่อยู่คนละห้อง
อยู่คนละห้อง
ความหลอนจากฤทธิ์ของกัญชาค่ะ
อ๋อ ไปหึงไอ้เพื่อนห้องข้างๆ
ใช่ซึ่งเป็นเพื่อนรักตัวเองเอามีดไปแทงเขา
อืม แม้แล้วกัญชาเนี่ยมันทำให้หลอนเท่ายาบ้าเลยเหรอ หรือว่า
ตอนนี้สงสัยว่าจะไม่ใช่กัญชาอย่างเดียวอันนี้พ่อของน้องที่เป็นมือมีดเลยนะเป็นคนบอกเอง
อืม อ๋อ เออ เออ
ไล่เลียงเหตุการณ์ให้ฟังอย่างนี้มันเกิดเมื่อคืนนี้ตอน 1:30 น.นะคะที่ตำรวจโรงพักคลองหลวงรับแจ้งเหตุในคอนโดมิเนียมอยู่ในพื้นที่คลองหลวงปทุมธานีเนี่ยแหละค่ะน้องคนเจ็บชื่อรุจิกรอายุ19ปีโดนแทงทั้งที่ศีรษะแก้มซ้ายหัวไหล่ขวาแขนซ้ายเสียเลือดเยอะมากแต่ว่ายังพอให้ปากคำได้อยู่ก็บอกว่าคนแทงเพื่อนเขา
อืม อืม อืม
อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะชื่อบอสอายุ20ปีเพื่อนหลอนกัญชาแล้วคิดว่า น้องคนเจ็บเนี่ยไปยุ่งกับแฟนของบอสก็เลยถูกเพื่อนทั้งกระทืบแล้วก็เอามีดแทงด้วยลองฟังนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยน้องออกมาเมื่อคืนนี้
อืม
มันหลอนกัญชาพี่ลำคิดว่าผมจะเอาแฟนมันหลอนกัญชาพี่ลำคิดว่าผมจะเอาแฟนมันทีนี้ มันกระทืบผมแล้วมันก็เอามีดผมแทงผมยับเลยผมเรียกนิติตั้งนาน
เหตุเกิดตรงไหนอ่ะ
ในห้องเลย
มันชื่ออะไรคนแทง
ชื่อบอส
ชื่อบอสนะ
มันหลอนกัญชาพี่ลำคิดว่าผมจะเอาแฟนมันทีนี้ มันกระทืบผมแล้วมันก็เอามีดผมแทงผมยับเลยผมเรียกนิติตั้งนาน
เหตุเกิดตรงไหนอ่ะ
ในห้องเลย
มันชื่ออะไรคนแทง
ชื่อบอส
ชื่อบอสนะ
อ่า
แล้วทีนี้ปรากฏว่าบอสเนี่ยก็คือหายตัวไป
ครับ
นะคะจนกระทั่งช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองพี่ติ่งบอสกับครอบครัวก็มาที่โรงพักคลองหลวงมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะพ่อแม่บอสแฟนสาวของบอสอะที่บอสหึงอะ
อืม อืม ฮะ ครับ
ก็มาด้วย
มาหมดเลย
มาเป็นเพื่อนกันเจ้าตัว
นี่ก็คงหายเมาแล้วนะหายเมากัญชาแล้วนะ
ยังไม่ค่อยส่าง
ยังไม่ส่างนะ
ยังสอบปากคำไม่ได้เลยนะคะ
อืม
คือเจ้าตัวไม่ยอมตอบคำถามอะไรใดๆทั้งสิ้นคนที่ให้ข้อมูลได้เนี่ยก็คือพ่อของบอสคุณพ่ออเนกวัย62ปีคุณพ่อก็เล่าเลยบอกว่าบอสลูกชายกับคนเจ็บเป็นเพื่อนรักกันอยู่คอนโดเดียวกันแค่คนละห้องพ่อรู้จักคนเจ็บด้วยเคยไปรับไปส่งด้วยซ้ำ
ครับ อ่า อืม
แล้วลูกชายก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกับเพื่อนคนนี้มาก่อนเลยคุณพ่อเนี่ยรู้เรื่องเมื่อคืนนี้ก็คือแฟนของบอสเนี่ยแหละเป็นคนโทรศัพท์มาบอกพ่อว่าพ่อบอสเอามีดไปแทงเพื่อน
ฮะ อืม
อาการสาหัสเลยนะคะก็เลยขับรถไปหาลูกชายที่คอนโดตอนที่พ่อมาเจอบอสเนี่ยก็คือว่าเห็นบอสเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนออกมาจากคอนโดมิเนียมแล้ว
อืม
ก็เลยเรียกให้บอสเนี่ยขึ้นกระบะพ่อเห็นว่าบอสบาดเจ็บก็เลยตั้งใจว่าจะพาบอสไปทำแผลที่โรงพยาบาลแล้วค่อยไปมอบตัวกับตำรวจแต่พ่อบอกว่าอันนี้ภาพกล้องวงจรปิดนะคะน้องคนเจ็บอะหลังจากถูกแทง
อืม อืม
คุณพ่อบอกว่าบอสอยู่ในอาการหลอนกัญชาเห็นได้ชัดเลยเมื่อคืนนี้
อืม
ขนาดว่าขึ้นมานั่งบนกระบะที่พ่อจะพาไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
อืม
แย่งพวงมาลัยพ่อ
โอ
ไม่ให้พ่อขับไปโรงพยาบาลพ่อเลยตัดสินใจพาลูกชายกลับบ้านให้ไปพักก่อนแล้วเนี่ยช่วงบ่ายเนี้ยก็คือพามามอบตัวกับตำรวจคือส่างไปแล้วหน่อยนึงรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรลงไปสภาพจิตใจก็คือย่ำแย่มากแล้วก็กลัวถูกดำเนินคดีลองฟังจากคุณพ่อหน่อยค่ะ
้ ฮะ ฮะ อืม อืม
ก็เขาก็ยังหลอนอยู่ครับ
ค่ะ
คือเขามีพฤติกรรมกับการเสพกัญชานี่เราทราบไหมพ่อ
ก็ถ้าพี่เขาถามว่า
อืม
ครับอะไรเขาก็บอกว่าเสพกัญชามาแต่ว่าผมดูอาการนะเขาทำบอสเขาทำเพื่อนแล้วทีนี้เขากลัวไง
ค่ะ
กลัวให้ผมพากลับบ้านกลับอะไรผมขับรถจะให้ไปทำแผลยัง มาจับพวงมาเลย หลอนแน่นอนครับหลอนแน่นอน
ค่ะ คุณพ่อคะคือหลายๆคนเขาเชื่อว่ากัญชาไม่น่าจะทำให้หลอนได้มีอย่างอื่นไหมคะ
มันสมัยนี้มันต้องมีโรยเป็นของจำหน่ายอ่ะ
อืม
อาจจะมีโรยไอโรยโอ้ผมก็ไม่
พ่อเชื่อว่ามันมีมากกว่านั้นถูกไหม
มีมากกว่านั้น
งั้นหนูถามนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ลูกเราเคยมีปัญหากับเพื่อนคนนี้นอกเหนือจากนี้ไหมพ่อ
ไม่มีนะรักกันนะก็ไปน่ะนะพี่นะก็มาอยู่กับผมก็บอกว่า บอสพอดีบางทีลูกมันก็นอนละเมออะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยพี่ติ่งคุณพ่อก็ตรงๆ
เราก็จะ
ไม่ซับซ้อนนะฮะคือคงจะไม่ใช่กัญชาอย่างเดียวคงจะโรยอะไรเข้าไปด้วยนะฮะ
พ่อก็พอรู้เพราะว่าถามว่าพ่อรู้ไหมว่าบอส
อา
สูบกัญชาพ่อบอกรู้แล้วก็เคยเตือนลูกชายแล้วด้วยแต่ว่าลูกชายอายุ 20แล้วพ่อบอกว่าก็ได้แต่เตือนเขาเพราะว่าอยู่ในวัยที่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุใช่ไหมคะแล้วพ่อบอกว่าไปเยี่ยม
อืม นะ อืม ครับ อืม
รุจิกรอ่ะเพื่อนที่โดนแทงนะคะที่โรงพยาบาลเรียบร้อยก็จะรับผิดชอบให้ทุกอย่างตอนนี้เห็นว่าอาการดีขึ้นออกมาจาก
ครับ อืม
ICU เรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีนี้ในทางคดีเนี่ยทางพันตำรวจเอกอธิเมธชัยสลันวิทย์นะคะผู้กำกับการสภ.คลองหลวงเขาบอกว่ายังสอบปากคำบอสได้ไม่เต็มร้อยอ่ะ
มันยังไม่หายเมา
ยังเหม่ออยู่เลย
อืม
ก็ยังมีอาการตกค้างจากสารเสพติดอยู่นะคะถามไปแล้วก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็เลยต้องให้นั่งพักในห้องนะคะเพียงลำพังก่อน
ครับ นี่พักมาคืนหนึ่งแล้วนะฮะยังไม่หายเลยนะฮะ
ยังไม่หายเลยก็คือเพิ่งจะมาเจอตำรวจเนี่ยเมื่อบ่ายนี้เองก็ยังมึนๆเหม่อๆอยู่เลย
อา ครับ อืม
โดนแจ้งข้อหาแล้วแน่ๆข้อหาหนึ่งคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะแต่ว่าจะเข้าข่ายพยายามฆ่าไหมเดี๋ยวรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อน
ครับ อืม นี่ฮะเขาเรียกว่าเสพทุกวันทุกวันเข้าไปมันก็ซึมเข้าไปนะฮะแล้วก็
ค่ะ
พอเวลาอาการมันมาเต็มที่แล้วเนี่ยโอ้โฮจะให้หายเมาง่ายๆเนี่ยยากนะครับ เออแล้วก็สติสตังค์ก็คงไปหมดแล้วมั้งเนี่ยนะครับ
โอ้แล้วอยู่
เออเนี่ยเพื่อนอยู่ด้วยกันยังแทงอะ
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วนะทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ อืม